สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายม้วนจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดส้มปลาขาวสร้อยจ้าพี่น้องจ้าปลาขาวสร้อยถืกฝนนะคะ พี่น้องถืกหมองามๆนะคะ พี่น้องจ้าก่อนจะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำจ้า เฮาก็ไปทำการคั่วนะคะ พี่น้องคั่วปลาให้ สะอาดถอดเกล็ดนะคะ พี่น้องถอดเกล็ดปลาก่อนนะคะแล้วก็ทำความสะอาดกันให้เรียบร้อยก่อนจ้าก่อนจะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำกันจ้าพี่น้องจ้า คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้าเราก็จะมานำเกลือนะคะนำเกลือลงมา โรยนะคะ พี่น้องโรยแล้วก็ขยำขยำนะคะ เพื่อจะนำเมือกปลาแล้วก็สิ่งสกปรกในซอกปากซอกท้องของปลาออกให้หมดนะคะ เพื่อนๆจ้าเดี๋ยวยายม่อนขอขยำก่อนนะคะ เพื่อทำความสะอาดเมือกปลานะคะ พี่น้องเพื่อจะให้สะอาดนะคะสะอาดนะคะ ในการทำส้มจ้ะพี่น้องถ้าหากเขา ทำปลาบ่สะอาดจ้ะพี่น้องก็จะบ่น่ากินนะคะสำหรับน้ำส้มก็จะเป็นแดงๆดำๆจ้ะพี่น้องจะบ่ขาวสะอาดสะอาดนะคะพี่น้อง เดี๋ยวยายม่อนขอขยำให้ทั่วก่อนจะไปทำการล้างนะคะพี่น้องจ้า เขาก็จะคีบ คีบตามท้องปลานะคะพี่น้องตามปากปลานะคะคีบแล้วก็ ทำความสะอาดนะคะพี่น้องให้ ให้ถึงสะอาดนะคะที่เขาว่าสะอาดแล้วจ้าพี่น้องเราก็จะมาล้างน้ำไปข้างนึงนะคะเพื่อนๆจ้าก็จะล้างน้ำปลา น้ำขาวน้ำเมือกทุกอย่างนะคะ ล้างข้างนึง จ้าพี่น้องเขาจะบ่เสร็จทีเดียวนะคะพี่น้องเขาจะล้างสี่น้ำจ้าพี่น้องเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวยายม่อนจะก็จะ นำปลาออกจากน้ำนะคะพี่น้องเพราะว่าภาชนะที่เขาใส่กันน้อยๆนะคะถ้าจะรินน้ำออก ความ ความสกปรกก็จะตกค้างอยู่ที่ตัวปลานะคะพี่น้องต้องใช้วิธียกปลาออกจากน้ำจ้าพี่น้องเพราะว่าเขาบ่มีที่ระบายน้ำเหมือนน้ำก๊อกน้ำก็จะสะดวกนะคะถ้าแบบนั้นแต่ว่านี่มันเป็นครัวบ้านนอกจ้ะพี่น้องยายม่อนก็ล้างเสร็จไปน้ำนึงแล้วนะคะยายม่อนก็ใส่น้ำอีกครั้งที่สองจ้าพี่น้องก็จะมาล้างอีกครั้งที่สองนะคะ ล้างต่อไปเลยค่ะ
เสร็จเสาเหรอ
ก็จะเสร็จเรียบร้อยสำหรับล้างครั้งที่สองนะคะพี่น้อง ครั้งที่สองก็เสร็จผ่านไปแล้วนะคะ ยายม่อนจะล้างแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ้าสี่ครั้งจ้ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำเขาก็ยัง มีเลือดปลานะคะ ก็ขั้นตอนขั้นที่สามจ้าพี่น้อง
เสาเสา
ใส่น้ำลงไปแล้วก็
อ่ะเสา
นำมา
ย่านเขา
ทำการขยำขยำอีกนะคะพี่น้องครั้งที่สามจ้า เราก็จะนำปลาออกจากน้ำเช่นเคยได้จ้าพี่น้องจ้าหรือไผสิมีน้ำก๊อกนะคะพี่น้องมีอ่างล้างที่สะดวกสบายนะคะก็จะทำได้ง่ายนะคะยายม่วนก็ มีภาชนะนะคะพี่น้องคือครัวบ้านๆของเฮาก็เฮ็ดตามวิธีบ้านๆนะคะ พี่น้องขั้นตอนที่สามผ่านไปแล้วเดี๋ยวยายม้วนขอล้างครั้งที่สี่นะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยยายม้วนจะขอล้างครั้งที่สี่จ้าพี่น้อง ครั้งที่สี่เสร็จเรียบร้อยยายม้วนก็จะยกปลาออกจากน้ำครั้งที่สี่นะคะ ใส่น้ำไปแล้วยายม้วนก็จะยกปลา มาพักไว้จ้าพี่น้อง เพื่อให้ปลาเขาสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ก่อนจะไปทำวิธีปรุง ส้มส้มปลานะคะ พี่น้องส้มปลาขาวสร้อยจ้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆจ้าสำหรับการล้างนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เพื่อนๆยายม้วนก็พักปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำก็สะเด็ดเรียบร้อยแล้วยายม้วนจะมาทำการ ปรุงส้มนะคะ ปรุงส้มปลาขาวสร้อยจ้ะพี่น้อง ยายม้วนก็จะใส่เกลือนะคะ เพื่อนๆจ้าใส่ลงไปเลยนะคะ เกลือประมาณช้อนนี้แหละจ้านะคะ ต่อปลา หนึ่งกิโลนะคะ เพื่อนๆจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ ขยำขยำนะคะ เพื่อนๆขยำจนกว่า เขามั่นใจว่าเนื้อ เกลือนะคะ ความเค็มของเกลือจะซึมซาบเข้าถึงไส้ในของปลานะคะ เพื่อนๆเพื่อจะบ่ให้เขาในเน่าด้านในจ้ะพี่น้องจ้ะ ยายม้วนก็จะขยำจนเขา มั่นใจว่า เกลือเขาซึมซาบเข้าไปด้านในของปลานะคะ ใช้เวลานานสักหน่อยนะคะ พี่น้องในการขยำถ้าเฮ็ดมักง่ายหรือง่ายๆนะคะ พี่น้องก็จะทำให้ส้มของเฮาเน่าจ้ะพี่น้อง กระเทียมยายม้วนโขกก็โขกทั้งเปลือกนะคะ เป็นกระเทียมบ้านเฮาเองจ้ะพี่น้อง กระเทียม เฮียงน้อยๆจ้ะพี่น้อง เป็นกระเทียมบ้านนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้าพี่น้อง มักกระเทียมหลายก็ใส่หลายบ่ผิดสำหรับกระเทียมนะคะหน่อยหน่อยก็บ่ค่อยดี หลายเกินบ่เป็นหยังจ้าพี่น้องใส่ลงไปเลยจ้า ความหอมของกระเทียมก็มาแล้วจ้านะคะ ขยำให้เขาทั่วทั่วกันก่อนจ้าเพื่อนๆจ้า ใช้เวลาขยำนานเหมือนกันนะคะ จนกว่าเนื้อกระเทียมที่เขาไปภายไปมันแล้วเขาจะนวลเข้ากันกับเนื้อปลาจ้าเพื่อนๆ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการคั่นกระเทียมนะคะ เพื่อนๆจ้า นี่ค่ะ เนื้อกระเทียมจ้าเพื่อนๆ และก็เนื้อปลานะคะ เขาก็จะนวลๆเข้ากัน เสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่น้องจ้า ถ้าบ่มั่นใจก็ขยำอีกทีก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ส้มปลา มองเห็นว่าสิง่ายนะคะเพื่อนๆแต่บ่ง่ายนะคะสำหรับวิธีทำถ้า ถ้าคิดว่าง่ายเน่าแน่นอนจ้ะเพื่อนๆอยู่ในการใช้เวลาการขยำทุกขั้นตอนนะคะ ต่อมายายม้วนขอเติมชูรสนะคะเพื่อนๆประมาณหนึ่ง ช้อนชานะคะหนึ่งช้อนชาจ้ะพี่น้องใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อความแซ่บความนัวเกลือ ข้าวนะคะข้าวเหนียวที่ซาวน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่น้องใส่ลงไปเลยนะคะพอประมาณบ่ให้บ่ให้เยอะเกินนะคะเพื่อนๆบ่ให้เยอะเกินนะคะ ประมาณนี้ก็ข้าวประมาณหน่วยไข่นะคะเพื่อนๆปลาประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ยายม้วนก็จะใส่ประมาณหน่วยไข่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ ปั้นข้าวหน่วยไข่หน่วยหนึ่งนะคะแช่น้ำ แล้วใส่ลงไปเลยจ้าเพื่อนๆ ขยำให้เขาทั่วกันนะคะทั้งเนื้อปลาทั้งข้าวทั้งกระเทียม ให้เขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยจ้าจนกระทั่งเนื้อปลา น่วมนะคะเพื่อนๆน่วมนะคะ ยายม้วนทำสูตรบ้านๆจ้าบ่ได้ใส่สารเคมีนะคะบ่ได้ใส่สาร มาหมักปรุงแต่งอะไรนะคะเพื่อนๆใส่แบบสูตรบ้านๆโบราณพ่อแม่พาเฮ็ดพาทำนะคะสูตรนี้ยายม้วนเฮ็ดกินมาตลอดจ้าเพื่อนๆรับรองว่าบ่เน่าแล้วก็ แซ่บจ้ะพี่น้องก็เคยเฮ็ดมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะลง ลงคลิปไปข้างก่อนนี่นะคะสำหรับเพื่อนเก่าก็คงจะเห็นนะคะแต่ว่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาใหม่ก็ยังบ่ทันได้เคยเห็นนะจ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนจ้ายายม้วนก็มาเฮ็ดให้เบิ่งในมื้อนี้จ้าเพื่อนเพื่อนชมไปน้ำกันนะคะ สำหรับส้มปลาของยายม้วนนะคะทุกขั้นตอนจ้าเพื่อนเพื่อนจ้า ยายม้วนก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ยายม้วนก็จะใส่กระปุกนะคะเพื่อนๆกระปุกที่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบรรจุลงใส่กระปุกเลยจ้านะคะ นี่จ้ากระปุกที่ยายม้วนก็ล้างมาเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะนำปลาส้มที่เราได้ลงไปเลยนะคะยายม้วนจะใส่ลงไปเลยจ้าเพื่อนๆบางคนเพื่อนก็จะไปเลี้ยงตัวปลานะคะแต่ว่าเมื่อที่เอาออกจ้ายายม้วนจะพามาชมนะคะว่าเขาจะเหนียวแข็งและก็แน่นขนาดใดนะคะตัวปลาที่ยายม้วนเฮ็ดพี่น้องจ้าที่ยายม้วนทำนะคะ ก็ โลนึงก็จะเต็มปุกนี่พอดีจ้าเพื่อนๆสำหรับปลานะคะ กาปริมาณคือเต็มกระปุกพอดีจ้านะคะเพื่อนๆจ้า นี่จ้าส้มปลาของยายม้วนนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยปลาขาวสร้อยนะคะ พี่น้องปลาแม่น้ำจืดจ้านะคะ ยายม้วนก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ บรรจุใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า ปิดฝาให้แน่นนะคะ เพื่อนๆค่ะ ปิดฝาแล้วก็จะนำพลาสติกมาคลุมฝาอีกทีนะคะ แล้วแล้วก็หนังยางรัดเพื่อบ่ให้แมลงวันจ้าเพื่อนๆมา หยอด หยอดใส่น้ำข้างๆข้างกระปุกนี่เขาจะมีแมลงวันมาหยอดนะคะ หรือจะเก็บไว้ในที่มิดชิดจ้ะเพื่อนๆ ประมาณหนึ่งอาทิตย์จ้าเพื่อนๆจ้า ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะสำหรับส้มปลาเพื่อนๆจ้า หนึ่งอาทิตย์เฮามาเปิดทำการชิมได้นะคะ เพื่อนๆว่าเป็นบ่เป็นนะคะ ถ้ามีความจางถ้าเกลือบ่ถึงก็จะจะนมจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเกลือถึงนะคะ ก็จะแซ่บเนื้อปลาก็จะแข็งจ้า นี่ค่ะส้มปลาของยายม้วนเสร็จเรียบร้อยนะคะ บรรจุกระปุกเสร็จเรียบร้อยจ้าเพื่อนๆ ลองเฮ็ดลองทำเบิ่งนะคะสำหรับเกลือ ปลาหนึ่งกิโลยายม้วนใส่เกลือไปเต็มซ้อนซ้อนแกงนะคะ เต็มนะคะพูนสักหน่อยจ้ะเพื่อนๆจ้า แล้วก็ ข้าวหน่วยไข่หนึ่งจ้าประมาณหน่วยไข่หนึ่งนะคะแช่น้ำจ้ะเพื่อนๆ คลุกเข้าทุกส่วนให้เข้ากันจ้าเพื่อนๆก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ ส้มปลาขาวสร้อยจ้าเพื่อนๆจ้าหากคลิปนี้ชอบใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะเพื่อนๆจ้ากดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องยายม้วนคนเดิมจ้า ยายม้วนก็จะขอตัวลงเพียงซ้ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ